สวัสดีครับพบกับพญเดง่วงงามก็แล้วครับช่องเดชาพาเลาะมนีมาเลาะทางบ้านซอมแมวครับมาพร้อมทีมงานประจิมบลบือครับมาจับงูครับมื้อนี้ งูเหลือมตัวบางใหญ่ครับมันกินไก่ครับพี่น้องตัวใหญ่ครับใหญ่แน่มาติดตามรุ่นระทึกไปน้ำกัน
มันเต็งมาได้มันไม่รวดน้ำมันมีขนมแน่ๆนี่เนี่ย
เอาไป
โอ้มันรีดีเหรอ ตีลวดน้ำลงแล้วเดี๋ยว กำลังตัดหญ้าออกครับมันหก เห็นแล้วเห็นตัวแล้วครับพี่น้อง อย่าฝ่าอย่าฝ่าให้มันเป็นเปลี่ยนก่อน เอาครับทีมงานก็กำลังเร่งตัดหญ้าออกครับ ว่าน่ะ
เอ๊ะถ้ายังไม่เห็นตัวอย่าเพิ่งจับนะ
เอ๊ะจับได้ไหม
ที่เห็นว่ามันลี่ย่างดีเลยเตี๋ย
มันเป็นมันกาบไม่ถือได้ลุงเอ
เตี๋ย
เออคาบไม่ชื่อไปได้ไหน
อืม
เอ๊ะ เอาถ้าจะหัวเห็นหัวนะถ้าไม่เห็นหัวเพิ่งจับ เอาไม้ตัดหนาทั้งเทิงก่อนเลย มันคาบเด้มันคาบมันพยายาม
ฮะ
ใหญ่มาทางนี้เด้อ
สิสู้
จับตรงนะ
ดึงออกไปเออ
โอ้
โอ้ตัวมัน
โอ้
พี่เตอร์ท่าพี่น้ำเนี้ย
เกจะเปล่า
เอาพี่เพื่อนโอ้ทีมงานเนาะ
สุดยอด <laughs> สุดยอด
ปาดเพิ่งได้แล้วพี่น้องว่าน่ะ
เก่งเก่งเก่ง
โอ
ปาดเดี๋ยวมาได้
้ อ่า
ใส่หัวมันนี่ใส่ล่ะ
ใหญ่เนาะ
เบิ่งเว้ย
อ่าหมอก็เก่งค่ะ
ปาด
เก่งมากเลยค่ะ
ของแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แก่บ่นะ
ทุกคน
โอ้ยน่ะ
ตัวใหญ่ม
เอาครับจับได้แล้วเรียบร้อยแล้วเบิ้งเฮ้ยกู้ภัยประจิมบลบือครับ หน่วยกู้ภัยประจิมบลบือ มันนี้มาจับ
จับได้แล้วค่ะทุกคนตัวใหญ่คักนะคะ
เมื่อมันตัวใหญ่ครับไงข้างนี้
นี่โอ้ยคักคักคัก
โอ้ หุ่นน่ะ
เก่งคักนะคะหน่วยกู้ภัยประจิมบรบือนะคะ
อันนี้มันท่านมันท่านไหนนั่นคือเดี๋ยวมันอีกพึ่ง
นี่ทีมงานมันครับหุ่นน่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทีมงานบลบือ
โอ้ ย
ขอบคุณทีมงานครับ
หุ่นน่ะ
เอา
คน
คืนสู่ถิ่นนะครับคืนสู่ถิ่นธรรมชาติเด้อ
ตัวใหญ่มาก
จับไปปล่อยปลาแล้วครับ
ไปปล่อยปลานะคะ
จับไปปล่อยป้าปล่อยหยังบ่ปล่อยเลยนะ
ถ่ายรูป
งับถึงเด้อ เตรียมนะ
ออฟฟิศ ออนขามาปิดเต็มเต็มตัวปิด